เรือของเราก็จะได้แล้ว แล้วเรือของเราเนี่ยก็มีขีปนาวุธด้วย นับหนึ่งนะ นอกจากนี้เขาก็ยังโวไปว่าเรือมาแล้วสองลำ และตอนเนี้ยใครจะรู้ว่า เจ สิบ เนี่ยนะครับ มันก็กำลังจะมาด้วย ถึงขนาดที่บ่งบอกว่า เจ สิบ เนี่ยต้องได้รับอย่างแน่นอนครับ ยังไงก็ต้องมีเหมือนกับความช่วยเหลือครับ ในการส่งมอบเรือรบสองลำ เพราะฉะนั้นฝูงบิน เจ สิบ เนี่ยมีแน่นอน เขาก็เรียกว่าอดีตที่ผ่านมาท่านผู้ชมครับ มันก็มีนักบินชาวกัมพูชานี่แหละ ก็เคยมีการเข้าไปฝึกบินนะฮะสำหรับเครื่องบินฝึกขั้นต้นในประเทศจีน แล้วก็มีบางภาพบางมุมเนี่ยนะฮะที่เห็นนักบินชาวกัมพูชาก็ได้มีการมาขึ้นเครื่องบินแบบ เจ สิบเอ็ด ฮะ
Audio Jungle.
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ผมแจ็คสไนเปอร์ครับ วันนี้ก็มีเรื่องของประเด็นข่าวสารนะสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในกัมพูชานะครับนำมาพูดคุยกันต่อ ซึ่งตอนนี้ครับกระแสข่าวก็อย่างที่กล่าวนะ เรื่องของเรือคอร์เวตอ่ะสองลำฮะยังไม่ได้มาเลยฮะแต่ว่าคนกัมพูชาเนี่ยเริ่มคุยกันแล้ว คุยกันอย่างสนั่นหวั่นไหวครับ แล้วก็โวกันโอ้โห อย่างมากมายท่านผู้ชมครับ ผมจะให้ข้อสังเกตนะ ผมให้ข้อสังเกตตรงนี้มานานแล้ว ผมถามว่าเตียบันฮะ แล้วก็ตระกูลเตียเนี่ย รวมถึงคณะนายทหาร มีการเดินทางไปเยือนประเทศจีนเพื่อไปร่วมงาน ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ถึงวันที่ สิบเก้า แล้วก็มีการปรากฏเป็นข่าวในประเทศจีนฮะ วันที่ ยี่สิบ แต่ว่ากระแสข่าวที่มาจากจีนเนี่ยไม่ได้มีการพูดถึงจีนได้มีการส่งมอบเรือคอร์เวตให้แก่กัมพูชา ย้ำนะครับ ไม่ได้มีการพูดถึงคำว่าส่งมอบเรือคอร์เวตให้แก่กัมพูชา ข้อที่สองก็คือว่าจีนก็ไม่ได้บอกว่ากัมพูชาหรือว่าเตียบันนะครับมีการเข้ามาตรวจเยี่ยมเรือ ไม่ได้มีการเน้นนะ ผมเน้นเฉพาะสื่อจีนนั้นในวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ไม่มีการปรากฏเป็นข่าว จนกระทั่งข่าวดังกล่าวกลับได้มีการมาปรากฏโดย เฟซบุ๊ก ของพลเอกเตียบันนะในวันที่ สาม ตุลาคม ท่านผู้ชมเห็นอะไรที่มันผิดปกติไหม ผมถามว่าข่าวแบบเนี้ยมันเป็นข่าวใหญ่นะสำหรับกัมพูชาด้วย แล้วก็เป็นข่าวใหญ่สำหรับจีนด้วย คือยังไงเนี่ยมันก็ต้องมีการนำเสนอข่าวอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นเราเองเนี่ยก็ยังคงไม่ได้ปักใจเชื่อว่า เขมรนะฮะ เขาจะได้รับมอบเรือคอเวตทั้งสองลำคือหากว่าได้รับมอบจริงมันก็ต้องตกเป็นข่าวตั้งแต่วันที่ยี่สิบเลยฮะ ยี่สิบเอ็ดก็ต้องมีแต่ปรากฏมันไม่มีเพราะฉะนั้นข่าวที่มันปรากฏในวันที่สามเนี่ยนะฮะ เราก็บอกว่ามันสื่อนัยยะอะไรได้หลายๆอย่าง ในประเด็นทางด้านการเมือง ทั้งภายในกัมพูชาเองหรือแม้แต่ภายนอกกัมพูชาเองครับมัน ก็มีมูลเหตุแล้วก็ตรรกะอย่างมากมาย แล้วก็สิ่งหนึ่งท่านผู้ชมครับเมื่อข่าวเรือเนี่ยมันมีการปรากฏขึ้นมายังไม่พอ มันก็เริ่มที่จะมีข่าวลือตามอีก โดยเฉพาะอะไรรู้ไหม เรือก็ได้แล้วนะฮะ ผมใช้คำนี้นะชาวกัมพูชาเขาบอกว่า เรือของเราก็จะได้แล้วแล้วเรือของเราเนี่ยก็มีขีปนาวุธด้วย นับหนึ่งนะ นอกจากนี้เขาก็ยังโวไปว่า เรือมาแล้วสองลำ และตอนเนี้ยใครจะรู้ว่า เจ สิบ เนี่ยนะครับ มันก็กำลังจะมาด้วย ถึงขนาดที่บ่งบอกว่า เจ สิบ เนี่ย ต้องได้รับอย่างแน่นอนครับยังไงก็ต้องมี เหมือนกับความช่วยเหลือครับ ในการส่งมอบเรือรบสองลำเพราะฉะนั้นฝูงบิน เจ สิบ เนี่ย มีแน่นอน เขาก็เรียกว่าอดีตที่ผ่านมาท่านผู้ชมครับมันก็มีนักบิน ชาวกัมพูชานี่แหละ ก็เคยมีการเข้าไปฝึกบินนะฮะสำหรับเครื่องบินฝึกขั้นต้นในประเทศจีน แล้วก็มีบางภาพบางมุมเนี่ยนะฮะที่เห็นนักบินชาวกัมพูชาก็ได้มีการมาขึ้นเครื่องบินแบบ เจ สิบเอ็ด ฮะ ก็มีการเข้าไปฝึกร่วมกับนักบินจีนก็เคยมีการปรากฏเป็นภาพไปแล้วเพราะฉะนั้น โซเชียลกัมพูชาเนี่ยก็พยายามที่จะปฏิปต่อเรื่องนะบอกว่าเออเรือเนี่ยก็ได้แล้วเพราะฉะนั้นไอ้ เจ สิบ เนี่ย ยังไงก็ต้องได้แน่นอน แล้วก็มีการมาเหน็บแนมเราด้วยนะเรือดำน้ำเรายังต้องผ่อนเลย แต่ของเขาเนี่ยนะฮะอาจจะซื้อสด อืม <laughs> ท่านผู้ชมครับต้องซื้อสด <laughs> ฟังดูแล้วก็อืมดีละเราก็อนุโมทนาด้วยนะ <laughs> ถ้าคุณจะมีเครื่องบินแบบ เจ สิบ ก็ดีครับ ผมถึงบอกว่ามันก็ทำให้อาเซียนเนี่ยคึกคักจะมีก็มีไปเราไม่ว่า อย่างน้อยที่สุดเนี่ย เราก็จะต้องทำการเรียกว่าอัปเกรดนะหรือว่าพัฒนากองทัพเราให้ดียิ่งขึ้นนะฮะ ยิ่งเขาได้เรือรบมาสองลำเนี่ยก็จะต้องทำให้กองทัพเรือต้องพัฒนาแล้ว นะครับ นั่นก็คือการต่อเรือรบออกมาเป็นจำนวนที่เหมาะสม แล้วก็เพียงพอต่อการรับมือภัยคุกคาม แล้วก็เรื่องของเรือดำน้ำครับก็ต้องเพิ่มอีกอะลำเดียวคงไม่พอแล้ว ก็จะต้องต่ออีกประมาณสักสองถึงสามลำขึ้นไปนะครับซึ่งฝ่ายนู้นเนี่ยจะได้ไม่โวมากคือถ้าเขาจะมีทั้งเครื่องบินขับไล่ หรือแม้แต่จะมีทั้งเรือคอร์เวตเนี่ยมันก็ดีฮะมาในช่วงเวลานี้แล้วก็อดีตที่ผ่านมาท่านผู้ชมครับมันก็มีกระแสข่าวลืออีกฮะ ในช่วงนั้นน่ะ มันเคยมีกระแสข่าวว่าจีนเนี่ยอาจจะมีการเรียกว่าโยกเรือฮะเนี่ยของเราเนี่ย เอส สองหก ที ให้แก่กัมพูชา ตรงนั้นเป็นข่าวลือ แต่ที่มันไม่ลือเนี่ยมีอยู่ข่าวหนึ่งฮะ คือกัมพูชาเนี่ยเขาแสดงความสนใจครับอยากจะได้เรือดำน้ำมือสองครับจากจีนเรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องจริงฮะเหมือนกับที่พม่าครับเขาก็ได้เรือชั้นหมิง พม่าได้ไปแล้วนะครับ แล้วเรือชั้นหมิงเนี่ยก็มีการเข้ามาเรียกว่า บูรณะใหม่ฮะเอ่อ อัปเกรดกันใหม่ แล้วก็ทำการส่งมอบให้แก่ฐานเรือพม่า เมื่อฐานเรือพม่าได้รับมอบเรือแล้วเขาก็ใช้เรือลำนี้ครับในการฝึก นอกเหนือจากการฝึกแล้วก็ยังใช้ในการป้องกันประเทศได้ด้วยครับ กัมพูชาเนี่ยเขาก็เล็งเห็นตรงนี้ครับ เขาก็บอกว่าอยากจะได้เรือดำน้ำด้วยเหมือนกันฮะแต่ว่าเป็นเรือรุ่นเก่านะแต่ว่าของเราเนี่ยเป็นรุ่นใหม่ ก็แปลว่าในช่วงเวลานี้ท่านผู้ชมครับถ้าโดยสรุปความนะ เรือรบเขามั่นใจว่าเขาได้สองลำนะครับข้อที่สองครับ เจ สิบ เนี่ยเขาก็มีความมั่นใจว่า ในอนาคตครับก็น่าจะได้ เจ สิบ มาด้วยแล้วก็ข้อที่สามฮะเรื่องของเรือดำน้ำเนี่ยนะฮะ ก็อาจจะได้หากว่าความสัมพันธ์ระหว่างกัมพูชาและจีนเนี่ยมันดียิ่งขึ้น โดยองค์รวมท่านผู้ชมครับสังเกตกันให้ดีนะว่าทำไมฮะตอนเนี้ย มันจะมีกระแสข่าวเรื่องของความสัมพันธ์จีนแล้วก็กัมพูชาเนี่ยนะฮะค่อนข้างที่จะเออหนาหูมากขึ้นเลยครับตั้งแต่ที่เราก็มีการปล่อยข่าว เรื่องของจีนนะมีการสนับสนุนอาวุธให้แก่กัมพูชาแล้วก็มีการเข้ามาปะทะกับ ฝ่ายไทยนะครับวันที่ยี่สิบสี่จนถึงวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมที่ผ่านมา ก็มีข่าวแบบเนี้ยไปเรื่อยๆ ฝ่ายโน้นก็รู้สึกว่า พยายามที่จะตอบโต้ตอบโต้กลับมาเรื่องความสัมพันธ์จีนและกัมพูชาจนทำให้โซเชียลไทยเนี่ย ก็เรียกว่าโอ้โหเล่นกันแรงนะฮะเรื่องความสัมพันธ์เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องนี้น่าจะมี นัยยะครับทางด้านการเมืองอย่างแน่นอนฮะตรงนี้ก็นำมาเป็นข่าวท่านผู้ชมครับนำเสนอ